สวัสดีครับ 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 อ่ะเดี๋ยววันนี้เราผมจะมาทำ อ่ะพาไปทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ คราฟเนาะ นะว่า ไอตัวนี้ นะครับ Drum of the Thunder God ก็คือกองของพระเจ้านะครับ กองของพระเจ้าสายฟ้า หรือว่า ฮานเทงูนะครับ เราก็จะต้องรอมันตอนกลางคืนนะครับผมทำได้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับ ก็คือหลังจากเลขเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เวลาเซิร์ฟเวอร์มันเป็นน่าจะ สิบแปด เนาะ สิบแปดนาฬิกา ฟ้ามันก็จะมืด แล้วก็ เราควรจะอยู่ตามเสานะครับ ใน map มันจะมีเสาทั้งหมด สี่ เสานะครับเพื่อนๆ อย่างนี้ จุดที่ง่ายที่สุดในการหาเสานะครับ ถ้าเรามาอยู่ตรงแมงมุมเนี่ย ก็คือตรงนี้เนาะ ตรงนี้เวลร้อยห้าสิบนะครับ ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะบอกเลย ผมจะไม่ตัด แทบจะไม่ตัดคลิปเลยนะ จะให้เพื่อนๆแบบตามมาได้เลยอะ จะได้ไม่งงเนาะ วิธีที่ผมใช้มาเสาเป็นประจำ โอเค เดี๋ยวเรารอฟ้ามืดแป๊บหนึ่ง เราเริ่มมาจากนี่ยืนตรงนี้เลย ยืนตรงที่แบบว่าจุดสปาวของเราเนาะ คือหันหน้าออกจากเกาะ มันก็จะเห็นเสาละหนึ่งเสานะครับ รอสักครู่ อ๋อเดี๋ยว อันดับแรกเราต้องไปเปิดอันนี้ก่อนนะ เปิด quest ให้เราสามารถเปิดประตูไป คิวเทพเจ้าสายฟ้าได้เนาะ ปึ๊บแล้วก็คุย ปั๊บ คุยไปเรื่อยๆครับ โอเค quest มันก็ขึ้นมาแล้ว ปึ๊บ ทีนี้ ให้เราทำยังไงก็ได้ไปอยู่ที่ Spider Mountain ให้ได้นะครับ เราก็จะเกิดมาตรงนี้ เราก็หันออกไป แล้วเราก็ไปจ้วงโลด โอเค ปึ๊บ ไปไหนแล้ว โอเค ตัวแรกผ่านไปนะครับ ไอตัวแบบเนี้ย มันจะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ เขาเรียกกันว่า Night Guardian เนาะ เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลย แล้วก็มาอยู่ข้างๆเสานะครับ ให้หันหน้าไปฝั่งนู้น ปึ๊บ แล้วก็บินไป เดี๋ยวถึงเกาะข้างหน้าที่ข้ามแม่น้ำไปนิดหนึ่งนะครับ เราจะต้องเลี้ยวขวา โอเค ตอนนี้เราก็เลี้ยวได้เลยนะ ปึ๊บ ไปอย่างนี้ เห็นไหม เพื่อนๆเห็นร่องตรงนั้นไหม ก็คือมันอยู่บนผืนดินผืนนี้แหละ นะครับ พอมาเกาะเกาะแมงมุมได้เนี่ย มันก็จะได้ตีง่ายๆสองจุดเลย ต้องตีทั้งหมดสี่ตัวก่อนที่มันจะเช้านะครับ ที่เพื่อนๆที่มีบีวะเนี่ยจะเล่นง่ายหน่อย โอเค ตัวที่สองเรียบร้อย ทีนี้ เราวาร์ปครับผม ถ้าวาร์ปไม่ได้แนะนำให้ไปตั้งจุดเนาะ เดี๋ยวตรงไหน Butterfly ใช่ปะ ใช่ไหมวะ อ่ะโอเค เราต้องมาเกาะนี้นะ เกาะ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ให้หันหน้าออกเกาะไปทางนี้ นะครับ เลี้ยวซ้ายนิดหน่อย แล้วก็บินไป อ่ะ เห็นไหม เจอละ เราก็ใส่โลด โอเค ต่อไปจุดสุดท้ายนะครับ ให้เราไปที่เกาะแรกนะครับ ก็คือ Snow Village ก็คือตรงเนี้ย นี่เลย ปึ๊บ ให้เราบินออกมา ก็คือตรงนี้คือเนซึโกะนะ เนี่ย หันหน้าไปทางนู้น แล้วก็ใส่โลด โอเค เรียบร้อย อันนี้คือข้อความที่ประตูเปิดแล้วนะครับ เราก็ไปที่ Blacksmith Village เพื่อที่จะไปตีเขา ให้เราบินข้ามไปตรงนี้เลยเนาะ ดูจากตรงนี้ บินข้ามไป ปึ๊บ อ่า นี่ไง ประตูเปิดแล้ว แล้วก็เข้าไปโซยได้เลยฮะ ปึ๊บ อุ้ย แจ๋วเลย
อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมจะเร่งความเร็วให้นะครับแล้วก็ เอ่อเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบดูนะครับในช่วงฉากที่การเป็นการต่อสู้แบบนานๆแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆข้ามไปได้เลยนะครับเอ่อใครที่ชอบดูก็ก็ดูต่อไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับแล้วก็เนี่ยผมมาโซโล่อะมันตายนะผมแนะนำให้หาเพื่อนๆนะครับมาช่วยลงสักคนสองคนอย่างเงี้ยก็กำลังดีนะครับอีกอย่าง เพื่อนๆสังเกตครับเวลผมยังไม่ตันนะครับมันก็เลยโซโล่ยังไม่ไหวเนาะไหวแหละแต่ว่ามันก็มีการตายบ้างนะครับโอเคไปรับชมกันได้เลยครับ
ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ มันก็ไม่ยากเลย พอตีเสร็จมันก็จะหายไปเลยเนาะ โอเค ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน วิธีการลงดันเนาะ ขอบคุณครับ อ่า โอเคครับ หลังจากที่เราตีเทนงูเสร็จเนี่ยนะครับ ให้เรา อ่า เปิดไอเทมขึ้นมาดูครับ อ่า material เนาะ ที่เราจะ craft กองได้ก็คือตัวนี้ material broken dump นะครับ คือกองที่ พังประมาณนั้นครับ คือตีเทนงูเสร็จมันจะ drop มา ถ้า drop นะครับ ก็คือจะ drop เป็นแบบนี้เลย นะครับ น่าจะ drop แหละ ส่วนใหญ่น่าจะ drop เลย เพราะว่ามันออกง่ายมาก ให้เราไปที่ เมือง ถ้าสมมติตีเสร็จก็ craft ได้เลยนะ ที่เมืองเดิมที่เราตีอ่ะ ทีนี้เมื่อกี้ผมลืม ผมลืมอัดคลิป <laughs> ให้เรา มาตรงนี้ครับ craft and upgrade นะ ก็กด craft ครับ แล้วก็ accessory เนาะ เข้าไปนะครับ มันจะมีให้ craft แต่ว่าทีเนี้ยผม craft แล้ว มันก็เลยไม่โชว์ในหน้าต่างพวกนี้เนาะ โอเค มันจะใช้ตังค์เท่าไหร่วะ ผมลืมอ่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ ที่ดูอยู่นะครับ แล้วรู้ว่ามันราคาเท่าไหร่บอก พิมพ์บอกได้เลยนะครับในคอมเมนต์นะครับ เราก็ craft ได้เลย มันก็จะได้เอ่อ เป็นตัวนี้ accessory อย่างนี้ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลย โอเค นี่เป็นไง เท่ฮะ เท่เท่เท่เป็นของระดับ mythic ที่หาง่ายนะ ดา stat ของมันที่ให้มาคือบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage สำหรับคนที่ใช้ demon เนาะ คือพลังของปีศาจอะไรอย่างนี้ แล้วก็บวก สิบเปอร์เซ็นต์ พี วี พี damage นะครับ ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill stamina cost ก็คือ การใช้ stamina ลงน้อยลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือของ stat ที่มันให้มานะครับ ไม่รวมกับที่เราต้อง อ่าอัปเกรดได้เนาะ จริงๆผมก็ยังไม่ได้อัปเกรด เดี๋ยว เพื่อนๆก็ลองไปอัปเกรดดูว่ามันได้อะไรบ้างนะครับ การอัปเกรดจะต้องใช้ไอ้ตัวนี้ scroll นะครับ จะมีตั้งแต่ rare epic แล้วก็ legendary นะครับ คนไหนที่ได้ของดีๆก็มาคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผม โอเค การ craft ก็มีประมาณนี้ครับ ไม่ยากนะเพื่อน แต่อย่างที่บอกไปตอนที่ตีบอสอะเนาะ แนะนำให้มีเพื่อนๆไปตีด้วย เพราะว่าอย่างผมไปคนเดียวก็ยังตายอะ <laughs> นะครับ ยังไม่ตันเนาะเวลยังไม่ตัน ถ้าตันก็อาจจะจะสบายๆหน่อย โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ